ความเห็นผิดของพกพรหม ภิกขุทั้งหลายในการครั้งหนึ่งเราพักอยู่ณควงพญาไม้สาละป่าสุภควันในเขตอุกกัฏฐนคร ภิกขุทั้งหลายสมัยนั้นพกพรหมมีความเห็นอันชั่วร้ายอย่างนี้ว่า พรหมสภาวะเช่นนี้เป็นของเที่ยงยั่งยืน มีอยู่เสมอ เป็นของอย่างเดียวตลอดกาล มีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดา เพราะว่าพรหมสภาวะเช่นนี้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่เคลื่อนไม่อุบัติ ก็แหละไม่มีสภาวะอื่นที่เป็นนิสรณะอื่นยิ่งไปกว่าพรหมสภาวะนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแลเรารู้ปริวิตกของพกพรหมในใจด้วยใจแล้ว ละจากควงแห่งพญาไม้สาละ ไปปรากฏตัวในพรหมโลกนั้นชั่วเวลาสักว่า บุรุษแข็งแรงเหยียดแขนหรือคู้แขนเท่านั้น ภิกขุทั้งหลายพกพรหมได้เห็นเราผู้มาอยู่จากที่ไกลแล้วได้กล่าวกับเราว่า ท่านผู้นิรทุกข์เข้ามาเถิด ท่านผู้นิรทุกข์ท่านมาดีแล้ว ท่านผู้นิรทุกข์ ต่อนานต่อนานท่านถึงจะมาถึงที่นี้ ท่านผู้นิรทุกข์พรหมสภาวะเช่นนี้เป็นของเที่ยงยั่งยืนมีอยู่เสมอ เป็นของอย่างเดียวตลอดกาล มีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดา เพราะว่าพรหมสภาวะเช่นนี้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่เคลื่อนไม่อุบัติ ก็แหละไม่มีสภาวะอื่นที่เป็นนิสรณะเครื่องออกไปจากทุกข์ยิ่งไปกว่าพรหมสภาวะนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเมื่อพกพรหมกล่าวอย่างนี้แล้วเราได้กล่าวกับเขาว่า พกพรหมผู้เจริญไปสู่อวิชชาเสียแล้วหนอ พกพรหมผู้เจริญไปสู่อวิชชาเสียแล้วหนอ คือข้อที่ท่านกล่าวสิ่งที่ไม่เที่ยงเลยว่าเป็นของเที่ยง กล่าวสิ่งที่ไม่ยั่งยืนเลยว่ายั่งยืน กล่าวสิ่งที่ไม่มีอยู่เสมอว่าเป็นของมีอยู่เสมอ กล่าวสิ่งที่ไม่เป็นของเดียวตลอดกาลว่าเป็นของเดียวตลอดกาล กล่าวสิ่งที่มีความเคลื่อนเป็นธรรมดาว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีความเคลื่อนเป็นธรรมดา และข้อที่กล่าวสิ่งที่เกิดที่แก่ที่ตายที่เคลื่อนที่อุบัติ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่เคลื่อนไม่อุบัติและกล่าวนิสรณะอันยิ่งอื่นที่มีอยู่ว่าไม่มีนิสรณะอื่นที่ยิ่งกว่าดังนี้ เราเห็นภัยในภพและเห็นภพของสัตว์ผู้แสวงหาที่ปราศจากภพแล้ว ไม่กล่าวยกย่องภพอะไรเลย ทั้งไม่ยังนันทิให้เกิดขึ้นด้วยดังนี้ ภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นพรหมก็ดีพวกพรหมบริษัทก็ดีพวกพรหมปาริสัชชะก็ดีได้มีความแปลกประหลาดอัศจรรย์จิตว่า ท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์แปลกประหลาดหนอพระสมณโคดมมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ก่อนแต่นี้พวกเราไม่ได้เห็นไม่ได้ยินสมณะหรือพราหมณ์อื่นที่มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากเหมือนพระสมณโคดมนี้ ผู้ออกผนวดแต่สักยะสกุล ถอนภพพร้อมทั้งรากของหมู่สัตว์ผู้รื่นรมยินดีในภพเมาหมกในภพ